เฮ้ย
ตามกล้วยจ้ะ อยากกินแห้ง มาไปให้แม่โมกินน้ำเร็วเร็วเร็วเออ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 
เออพ่อเป็นต่างไงวะ
ไปแต่มาเหยียบกินกัน
มือลืมเลย การนั่งม่วนเด้ ตาดอนนั่งไหนกับพ่อรุดดากเด้อ
เอาขึ้นนั่งดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ อู้มีความอยากออกมากเลยครับ โอ้ ประตูอันลอย ตกล่องล่ะ อู้ ปัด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 อู้ พ่อหนุ่มรูปงามรูปหล่อ คือใส่ชุดงามแท้เนาะคือใส่ชุดหล่อแท้เนาะนะโมน้อยปาด ว้า
น้อยเนี่ยเสียง
เออเออเออ ปัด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  ปักอันนี้ย่างดีย่างงามเลยเหลี่ยมมากๆเลย
ครับผมของแม่สายชนนะครับตัดชุดให้ผมครับ
โอ้ คุณแม่สายชนบ่ โอ้
ที่ออสเตรีย
เสียงเสียงเสียง
โอ้หล่อมากเลย
เสียงมัน
เฮ้ย
เสียงเสียงเสียง
เฮ้ย
เสียง เสียงเสียงเสียง
เฮ้ย เฮ้ย
เสียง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 
เออ
เดี๋ยวเตอัน
ช่างคนอ้วนค่ะ น้ำโมวะเออ
เสียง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 
เจ็บคอครับร้องเพลงหลายมือขึ้น
เพิ่นดักให้น้องเพิ่น
เออ มิ่งเกียอาฉายาไม่เพิ่นได้นี่มิ่งเกียอานะคะปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะเออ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  โอ้ ปุ่น คอเคียปุ่นนะเฟียหน้าเฟียหลัง เอ้ย เอาดูทำเหมือนคุณแม่นะคะนี่โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ
แม่กับลูกก็อย่างงามค่ะ
<laughs> รถพ่วงคันนี้จอดนานไม่ได้นะคะจะไปอย่างเดียว
จอดรถก็ได้ค่ะ
จอดรถบ่ได้
จอดรถดำอย่างเดียวค่ะ
<laughs> พูดน่ะพูดน่ะ
กล้วยไม่เย็นกล้วยเฮา
เออ ไปเบิ้งเบิ้ง อุ้ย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 ไปทางไหนนอบัดนี้นอ
โอ้ยฝุ่นรถดำเอาอีกแล้วรถดำนะครับ
ได้ออกมาแล้วก็ บ่อนก็สิไปบ่องเพิ่นเคยไปล่ะบุญไปกินน้ำก่อน
อ๋อกินเจ้าเจ้าคุณ
ก็สิไปล้างหน้าไปอาบน้ำแหนมตุ่มเนาะ <laughs> ผู้เบาแหนมตุ่มแน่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  เอ๊ะไปเศร้าหยังเดี๋ยวนี้ ลายหิวน้ำครับเอาน้ำมาให้ลากินน้ำเนี่ยครับ สายยางพ่ออ้วนดึงสายยางมาดู อันนี้ไปใส่ คุเหลืองไปทางใดเนาะนี่เนาะพูนพุ่น อยู่ในร่องสร้างตัวพุ่นพุ่นน่ะ นั่นเห็นบอ
ถอยถอย เดี๋ยวเข้ามา
โอ้มา
ถอยไป
เดี๋ยวพ่ออ้วนล้างก่อนลูกเดี๋ยวพ่อล้างก่อนแป๊บนึง
เอ้ ย ถอยไป
ไปหาน้องปะหาน้องปะ
ไปน้องไป
หาน้องปะ
ไปไหนน้องด้วยไป
ยัง อีก
เอาถอย
ดึงปลายมันเป็นหยังปลายสายยางแม่
ถอย
เออดึงเลยดึงเลยยาวเลยครับยาวเลยปุ่นน่ะคุณพ่อก็ชักช้านะคะเพราะท่านใจวัยรุ่น
ถอย
อันแท้ที่ว่าสิยับคูออกไปน้ำเนาะเออเอามิ่ง บ่ท่านใจโพดเนาะ
ไปโรงเรียนทำไม
<laughs> หัวหน้าห้องบ่เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวบ่ท่านได้ล้างหน้าอยู่
รักอีหยังนั่น
<laughs> รักกล้วย <laughs> ปุ่นเออหนีตัวบัดนี้นี่
หนีน้ำหนีน้ำ
คนบ่มักอาบน้ำเนาะปุ่น
มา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 
มิ่งเกียอา
เร็ว
ถอยอย่างเดียวครับ อาบน้ำคัดโตนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังให้ ตาเข้าเตะวะ
คุณแม่เบิ่งน้องยืนรออยู่พุ่นแม่พุ่นแม่
ยังไปหยิบตะกร้ามาดิสีดำอ่ะ
งานจ้ากำลังเดี๋ยวออกมา พุ่นน่ะเห็นบ่
ไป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 
โอ้ยเนาะมาถอยลูกถอยเร็วเร็วเร็ว
ถอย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  เดี๋ยว ถอย
มิ่งถอย
ถอย ถอย ไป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 
ถอยถอย
มาหาน้องไปไป
พุ่นแม่พุ่นแม่ระเบิงแม่พุ่นแม่พุ่นแม่ แม่
ถอย
เอา
ถอย
เนาะ นั่นนั่น <laughs> เออ
เฮ้ย
ตามกล้วยจ้า อย่ากินแห้งมาไปให้แม่โมกินน้ำเร็วเร็วเร็วเออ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  เออเออ น้อยๆก็กินน้ำได้ละบอนนั่นฮะ
อะไรนะ
แม่ก็เก็บกิน
ยานะโบยานะลูกติดคอนะลูก
ปาดกินด้วยกล้วยเป็นหน่วย
<laughs> เขาก็บี้ออกมาเองหรอก
โอ้ ถ้าเบิ่งขาหลังเพิ่นเด้อหนึ่งสองสาม ปาด โอ้ย สีจักเทียเนี่ยเถ่าเว้ย ขั้นแขว
โอ้ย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 เบียด
ขี้แตกแต่คนอ้วนบัดนี้เอ้า
เบียดกันมาอุ้ย
เออ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นแซ่บครับแซ่บคือแซ่บแต่น้อ
โอ้ยหินหลายๆแบบนี้
เพิ่นน่ะ
พวกเอง
ยำบ่ได้กะค่ายถิ่มจ่อยหน่อยๆนี่เพิ่นน่ะ โอ้โห
พ่อเป็นสั่งไงวะ
ไปกับมาเหยียบกินกัน
บ่ลืมเลย การนั่งม่วนเด้
<laughs>
ตาดอนนั่งได้ก็บ่หลุดดากเด้อ
เอาขึ้นนั่งดิ
นี่ตัวตันจะรู้นะไงความข้อโม่เนาะ จ้างข้อสิขี้มวนบ่เนี่ย สนดาบสนตกเลย
น่ารักมากนะคะ
กวนหมูค่ะน้องน้ำโม
คุณ เออ
ไปเร็วครับ
กินบ่ทันได้ดอกกินบ่ทันเก่งแต่ว่า
ฝนตก
ก็อยากพุ่น
ครับ
เออเออ
ตะไคร่กันตะไคร่กันพี่
เออเออ
ไปอีกแล้ว
แล้วไปแล้ว
สภาพสิ่งแล้ว
เอ อ
ด้วย
แล้วเบิ่งแน่อาบน้ำจังใดพี่อาบน้ำบ่ค่อยได้ดีดอกจ้านี่
มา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  มามามา
มาถอยมาเร็วเร็วเร็ว ตามกล้วยครับตามกล้วย หุ่นหุ่น
ร้อนร้อนเที่ยงกันร้อย
เออ เอาไปไหมหังดีน้ำนะ ไปคุณแม่ด้วย เอ้ยพุ่น เพิ่นยืนเคียงข้างกันซองลองอยู่เออตาเพิ่นบอกให้ไปเอาหญ้าล่องลืมตัวล่ะ
ไม่
<laughs> วันนี้มาในชุดสีส้มนะคะป๊าดงามแห้งสะอ่อนสุดเพิ่น เออ
ใส่ข้อเดี๋ยวได้ยิน มันข้อกับผูกเลยสบายว่ะเมื่อถึงว่ะ
สบาย
ว้าย
อ่ะเสียงเสียงเสียง เอออ่ะเสียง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  เสียงมันไม่เสียงไม่อยู่นะไม่อยู่ ก็ชอบทำหน่อยอยู่
เอาเอา
อืมอืมอืม อืม
มาจับผมนะพออวด
อืม เอ้าเออเล่นแล้วบัดนี้เล่นแล้ว
กะละมังคือพออ้วนเลย
ยังไงให้ได้กับ
<laughs> ได้จ้ะนี่นะตัวใส่
บอกกันแล้วมันงามมา
ตัวนี้นะ
นี่นะ
ใส่กับอาหาร
ดีมันเหยียบมาแตกดีอยู่
เออ
ผมหมดไปหลายคะแนนอยู่เลยก็จะได้ตัวนี้
ออเดอร์บ้านน้องได้ไหมคะ
เรามาเห็นตัวนี้แล้ว
มิ่งนี่
เดี๋ยวถือมาย้างเหมือนบ่แล้วตัวนี้
โอ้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 ยกล้ออีกแล้วโอ้โอ้โอ้
แม่ท่านใดที่จะออเดอร์บ้านน้องให้น้องนโมก็ได้นะมีกล้วยอยู่แบบ
อือหือ บ่จ้าบ่มีแล้ว
ตัวนี้ไม่ได้เอาเลย
บ่มีกล้วย
มีแต่อันโตเพิ่นแอบไว้ให้มื้อวานนั่นล่ะ
เอาไว้
เอามาให้กิน สั่งบ้านน้องนโมมาให้แหนมตุ่มก็ได้จ้า
ว่ามันนี่ครับมีโรงเรียนน้ำหนากันเลย
ครับสั่งให้น้องอีกทีโอ้สั่งอยู่บ้านแม่วอนก็ได้จ้า
จ้า จ้าได้ค่ะได้
สั่งบ้านแม่วอนให้น้องนโมได้เลยนะคะแม
โอ้โหเห็นบ่
่
บ่ฮอด5 นาทีดอก ผู้เบาเมา คุณ
เมื่อกี้อ้อยบ่นี่
มัน
ช่วงมันเด่นบ่
อืม
เล่นเว้ยมันขึ้นเล่นนอนอิ่มแล้วมันลุกมาเล่นกลางดึก
นี่นะ
โอ้ย สีสัน สดใสมากเลยแนมเห็นตะไก่เลยชุดเพิ่นนี่
ครับผม สดใสมากครับผมชอบสีสด
ป๊าด เออเฮ้ยโอ้ย
มึงหมดตัวนั้นมึง
บุญ
สีดาเขา
กันยังว่า แม่โม่เพิ่นกะอันนี้ตะลูกไส้ใหญ่ได้พุ่นพุ่นน่ะงวกน้ำลูกไส้ใหญ่ได้พุ่นน่ะพุ่นโอ้ เออจักอีหยังเนาะ
อ่ะขึ้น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  ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นนะครับลาขั้น พุ่นน่ะ เออ เอาวิตามินซีเอานมเม็ดมาให้มิ่งเบิ้งนี่ขันบ่โชว์โลดนี่มาเบิ้งนี่นมเม็ดน่ะ อยู่นั่นแหละเอามาเบิ้ง ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม1ไลค์1แชร์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ